กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมอาจารย์เต้ยติวสอบข้าราชการนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอเค นะครับ พอดีว่าวันนี้เนี่ยนะฮะวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะฮะเป็นวันที่กพได้จัดสอบกพแบบ E-exam ใช่ไหมนะครับ วันนี้นะนะครับ แล้วก็พอดีว่าผมได้ข้อสอบมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ หาหามานะครับ เพื่อจะมาแบ่งปันกับทุกท่าน นะครับ ถ้าทุกท่านมีก็ก็แบ่งปันมาให้ผมได้นะนะครับ ผมมีอยู่ห้าข้อนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมผมทำเฉลยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยให้นะครับ เป็นอนุกรมสี่ข้อ แล้วก็เป็น operation หนึ่งข้อนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ ข้อหนึ่งนะฮะ ข้อหนึ่งนะครับ อนุกรมนะฮะเขาบอกว่าสองนะครับห้า สิบ นะครับยี่สิบ นะครับสี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เก้าสิบสองนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปคือจุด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 อ่ามันคืออะไร นะครับ ข้อนี้ก็เรามองดูทรงอนุกรมข้อนี้แล้วเนี่ยนะครับ เป็น ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นตลอดเลยในแต่ละหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สันนิษฐานได้ว่ามันไม่คูณก็บวกนี่แหละ มันถึงจะทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นได้ จริงไหมนะครับ มองไปเลขแล้วมองเป็นเลขยกกำลังมันมองไม่ออกนะฮะ แล้วมันเพิ่มขึ้นทีละนิดเดียวแบบนี้นะครับ มันควรจะเป็นการบวกนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะตีแฉกโดยใช้การบวกนะนะครับสองมาห้าเนี่ยนะครับ มันได้สามนะฮะ สามนะครับ แล้วห้ามาสิบนะครับ มันจะเป็นห้านะครับ นะครับ ต่อไปสิบไปยี่สิบเนี่ย มันกลายเป็นสิบเลยนะฮะ ต่อไปยี่สิบไปสี่สิบสามเนี่ย มันกลายเป็น ยี่สิบสามนะฮะ บวกไปยี่สิบสามนะครับ แล้วก็สี่สิบสามนะครับ ไปเก้าสิบสองเนี่ยนะครับ โอ้โห เพิ่มเยอะนะ เพิ่มไปสี่สิบเก้าเลยนะครับ นะครับ มันยังมองไม่เห็นระเบียบ ถูกไหมครับ เราก็ไม่ย่อท้อนะ ตีแฉกต่อนะครับสามมาห้าครับ เพิ่มขึ้นมาสองนะครับห้าไปสิบเนี่ย เพิ่มขึ้นไปห้านะครับ ต่อไปครับสิบไปยี่สิบสามเนี่ย เพิ่มขึ้นไปอยู่สิบสามนะฮะ นะครับ แล้วก็ต่อไปยี่สิบสามไปสี่สิบเก้านะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นไปอยู่ยี่สิบหกนะครับ ก็ยังไม่เจอระเบียบอีกนะครับ ยังไม่เจอระเบียบอีก ก็ยังไม่ย่อท้อฮะ <laughs> หน้าด้านตีแฉกต่อนะครับอ่ะตีแฉกต่อไปครับอ่าเราจะพบว่าจากสองไปห้าเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นไปสามนะครับ จากห้าไปสิบสามเนี่ย เพิ่มขึ้นไปอยู่แปดนะครับ โอเคนะฮะ จากอ่าสิบสามไปยี่สิบหกเนี่ย เพิ่มขึ้นไปอยู่สิบสามนะครับ นะครับแอบทีนี้พอมาถึงบรรทัดนี้นี่เริ่มเจอระเบียบละถูกไหมนะครับลองตีแฉกอีกนะครับจากสามไปแปดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ ห้านะครับแปดไปสิบสามเพิ่มขึ้นมาอยู่ห้าอ่านะฮะเจอเจออะไรฮะเจอห้า ห้าแล้วถูกไหมนะครับโอเคนะเจอตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นห้าตรงนี้เป็นห้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่าสิบสามเนี่ยนะครับตีแฉกออกไปนะครับมันก็ต้องเพิ่มไปอีกห้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ สิบสามเนี่ยตีแฉกออกไปมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกห้าถูกไหมอ่านะครับมันจะได้เป็นห้า ห้า ห้านะครับก็เป็นระเบียบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบสามบวกห้านะครับจะกลายเป็นสิบแปดนะครับแล้วทีนี้ยี่สิบหกเนี่ยพอมาเจอกับสิบแปดเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นสี่สิบสี่นะครับ โอเคนะครับจากสี่สิบ สี่สิบเก้ามาเจอกับสี่สิบสี่นะครับก็เลยกลายเป็นเก้าสิบสามนะ นะครับเพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วครับเก้าสิบสองจ้าเอ๋กับเก้าสิบสามครับกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับ ข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ โอเคเสร็จข้อหนึ่งฮะอันนี้คือข้อหนึ่งนะครับ ก็เขาไม่มีช้อยให้เรานะครับเราก็คิดเอาเองได้นะครับต่อนะครับข้อสองครับ ข้อสองนะครับ อ่าเขาบอกว่าสิบห้า นะครับแล้วก็สิบห้า นะครับแล้วก็สี่สิบห้า นะครับแล้วก็สองร้อย ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ จุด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 ให้เราหาคำตอบนะครับข้อนี้ดูทรงแล้วไม่ยากเลยนะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรก่อนนะครับคือสิบห้ากับสิบห้าซ้ำกันถูกป่ะสิบห้านี้กับสิบห้านี้ซ้ำกันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะทำยังไงมันถึงจะซ้ำกันอ่ะมันก็คูณหนึ่งสิถูกป่ะนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เอาคูณหนึ่งนะฮะแล้วสิบห้าไปสี่สิบห้าเนี้ยมันก็คูณสามนะฮะ โอเคนะแล้วเจอระเบียบแล้วครับอันนี้เจอคูณหนึ่งอันนี้เจอคูณสามนะครับเพราะฉะนั้นตัวต่อไปต้องคูณห้าแน่นอนแล้วมันก็ใช่ด้วยนะฮะคือสี่สิบห้าเนี่ยเมื่อเอาคูณห้าแล้วมันก็จะกลายเป็นสองร้อยยี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นเจอแล้วฮะคูณหนึ่งคูณสามคูณห้าเพราะฉะนั้นสองร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะฮะต้องคูณเจ็ดแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นสองร้อยยี่สิบห้าคูณเจ็ดจะได้หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อ่านะครับข้อนี้ตอบหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับข้อสองข้อสองไม่ยาก นะครับ ต่อไปดูข้อสามนะฮะ ข้อสามเนี่ยนะครับ มีเจ็ดสิบเจ็ดนะครับมีเจ็ดสิบห้า นะครับมีหกสิบหกนะครับมีเจ็ดสิบนะครับ มีหกสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็จุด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 นะครับให้เรานะครับเรามองทรงตัวเลขแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดจริงไหมนะครับเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดคือคิดอะไรไม่ออกตีแฉกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตีแฉกเดี๋ยวจะพาไปสู่คำตอบเองนะครับผมก็ลองตีแฉกดูนะครับข้อนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครมีแนวคิดที่ต่างจากผมนะ นะครับ สามารถแชร์ได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็จะแชร์วิธีคิดของผมเพราะมันไม่มีช้อยไงมันก็เลยไม่รู้ว่าที่ผมคิดมาเนี่ยมันถูกหรือเปล่าแต่ผมจะแสดงวิธีคิดแล้วก็ระเบียบที่ผมคิดได้ให้ท่านดูก็แล้วกันนะครับก็คืออ่าเจ็ดสิบห้าอ่าเจ็ดสิบเจ็ดไปเจ็ดสิบห้าเนี่ยอันนี้มันลบสองถูกไหมอ่าลบสองนะนะครับเจ็ดสิบห้าไปหกสิบหกเนี่ยมันลบไปเก้านะฮะ ลบเก้าต่อไปครับหกสิบหกไปเจ็ดสิบทีนี้บวกละนะครับกลายเป็นบวกสี่นะครับ นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ เจ็ดสิบไปหกสิบเอ็ด เจ็ดสิบไปหกสิบเอ็ด กลายเป็นลบอีกแล้วถูกป่ะนะครับกลายเป็นลบลบเท่าไหร่ครับ ลบเก้า โอเคนะอ่าลบเก้า ลบเก้านะครับทีนี้มันเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกอยู่อย่างนี้นะฮะทำไงดีก็ไม่เป็นไรเนาะเราลองตีแฉกต่อไปนะครับ ตีแฉกต่อนะครับ จากลบสองนะครับมาเจอกับลบเก้านะครับมันก็กลายเป็นลบสิบเอ็ดเนาะ นะครับทีนี้ลบเก้าไปบวกสี่เนี่ยนะครับมันกลายเป็นลบห้า นะครับจากบวกสี่นะครับไปลบเก้านะครับมันก็เป็นลบห้านะครับ โอเคเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยสันนิษฐานว่าอันนี้เป็นลบสิบเอ็ดอันนี้เป็นลบห้าอันนี้เป็นลบห้านะครับอันนี้ก็เลยน่าจะเป็นลบสิบเอ็ดนะครับเนื่องจากว่ามันจะได้ดูเป็นระเบียบ โอเคนะนะครับบอกไว้ก่อนว่าคือผมไม่เห็นช้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขออนุญาตแชร์วิธีคิดของผมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอพอลบเก้า นะครับแล้วก็ไป จ้าเอกับลบสิบเอ็ดนะครับ มันก็เลยกลายเป็นลบยี่สิบนะครับ โอเคนะลบยี่สิบเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหกสิบเอ็ดนะครับลบไปยี่สิบข้อนี้ก็เลยตอบสี่สิบเอ็ดครับ นะครับ ข้อนี้ตอบสี่สิบเอ็ด โอเคนะ อ่านะครับต่อไปครับข้อ ข้อสี่ครับก็ยังเป็นอนุกรมอยู่นะครับ พอดีว่าผมหามาได้อนุกรมเนี่ยได้สี่ข้อนะครับอ่ามาดูอนุกรมที่ผมหามาได้ข้อสุดท้ายนะครับข้อสี่ นะครับข้อสี่อ่าโจทย์บอกว่ายี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ยี่สิบแปดนะครับแล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สามสิบสี่ นะครับแล้วก็สี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็จุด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 นะครับให้เราหาคำตอบใช่ไหม คิดอะไรไม่ออกครับตีแฉกครับยี่สิบเจ็ดมายี่สิบแปดเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง นะครับยี่สิบแปดไปสามสิบเอ็ดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสาม นะครับสามสิบเอ็ดไปสามสิบสี่ก็เพิ่มขึ้นสามนะฮะ โอเคนะทีนี้โดดเลยฮะสามสิบสี่ไปสี่สิบเก้าเนี่ยเพิ่มขึ้นไปสิบห้าเลยนะฮะแล้วสี่สิบเก้าไปห้าสิบสี่นะครับก็ยังเพิ่มนะ นะครับก็คือเพิ่มขึ้นไปอยู่ห้านะฮะ อ่านะครับทีนี้ผมทำไงต่อนะครับผมทำผมอันนี้ผมอธิบายอีกครั้งนะว่าผมไม่เห็นช้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตแชร์วิธีคิดของผมเท่านั้นนะนะครับถ้าหากว่าท่านเห็นต่างหรือว่ามีวิธีคิดที่แตกต่างเนี่ยท่านสามารถร่วมแชร์ได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับจะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมขออนุญาตแชร์วิธีวิธีคิดของผมนะครับก็คือผมจะก้าวกระโดดเอานะครับก็คือผมจะ step ต่อไปผมจะก้าวกระโดดก็คือผมจะเอาหนึ่งเนี่ยนะครับกระโดดมาสามตัว ตัวนี้เลยนะครับมันเพิ่มขึ้นมาสอง นะครับแล้วสามตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะกระโดดมาเลขห้านะครับก็คือมันก็จะเพิ่มขึ้นมาสองเหมือนกันนะครับก็คือตอนนี้ผมเจอระเบียบว่าคือมันเพิ่มขึ้นสองเพิ่มขึ้นสองด้วยการบวกถูกป่ะนะครับอันนี้บวกสองนะครับแล้วก็อันนี้ก็บวกสองนะครับต่อไปครับผมก็กระโดดสามตัวนี้มาถึงสิบห้าตัวนี้นะครับสามจะกลายเป็นสิบห้าได้นะครับผมจับคูณห้าครับ นะครับทีนี้นะครับมันก็เลยจะกลายเป็นบวกสองคูณห้าบวกสองเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็เลยต้องคูณห้านะครับ มันถึงจะเป็นระเบียบนะครับคือกลายเป็น บวกสองคูณห้าบวกสองคูณห้าแบบนี้นะครับโอเคนะสิบห้าคูณห้านะครับก็ได้อยู่เจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้าทีนี้ก็ได้คำตอบแล้วครับคือห้าสิบสี่บวกกับเจ็ดสิบห้านะครับก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ อ่านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเป็นคำตอบ นะครับ ถ้าหากว่าถูกผิดประการใดนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับช่วยแชร์วิธีการที่หลากหลายนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับข้อสุดท้ายครับเป็น operation นะครับอ่านะครับโจทย์ข้อห้านะครับ อ่านะครับเขาบอกว่าสามนะครับแล้วก็ดอกจัน นะครับดอกจันศูนย์ครับเท่ากับเก้า นะครับต่อไปครับเจ็ดนะครับดอกจัน สี่นะครับจะเท่ากับสามสิบสามนะครับแล้วแปดนะครับ ดอกจัน หนึ่งนะครับจะเท่ากับ จุดจุดจุด นะครับก็คือเราต้องหาถูกไหมข้อนี้ดูทรงแล้วถ้าหากว่าใครฝึก operation มาพอสมควรเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะครับโอเคนะนะครับคือเราดูจากบรรทัดแรกก่อนเลยสามแล้วก็ operation กับศูนย์แล้วมันได้เก้าถูกไหมนะครับมันจะต้อง ลดลงแน่นอนแหละนะครับผมก็เลยพบคำตอบว่า วิธีการก็คือบรรทัดแรกนะผมจับตัวหน้าคือสามเนี่ยยกกำลังสองนะครับได้เก้าถูกไหมแล้วผมก็เอามาลบด้วยตัวหลังคือศูนย์เนี่ยยกกำลังสองเหมือนกันนะครับก็จะศูนย์ยกกำลังสองก็ได้ศูนย์เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าลบศูนย์นะครับก็เลยได้เท่ากับเก้า นะครับต่อไปนะครับผมใช้วิธีการคิดเดียวกันนี้นะครับกับบรรทัดที่สอง นะครับก็คือผมจับเจ็ดนะครับยกกำลังสองได้สี่สิบเก้าถูกไหมแล้วก็มาลบด้วยสี่นะครับซึ่งยกกำลังสองเหมือนกันก็คือสิบได้สิบหกนะครับสี่สิบเก้าลบด้วยสิบหกนะครับมันก็เลยได้สามสิบสามนะครับตามนี้นะครับเมื่อกี้ได้เก้าตามนี้เพราะฉะนั้นได้ระเบียบวิธีคิดแล้วนะครับก็คืออ่าแปดเนี่ยก็ต้องยกกำลังสองเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องเอามาลบกับตัวหลังซึ่งก็คือหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือหนึ่งนะครับแล้วก็ยกกำลังสองนะครับแปด แปด หกสิบสี่นะครับแล้วลบด้วยหนึ่งยกกำลังสองก็คือกลายเป็นหนึ่งเนาะหกสิบสี่ลบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบได้แล้วครับได้หกสิบสามครับเป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับ ถ้าหากว่าใครมีความคิดเห็นนะครับประการใดเช่นไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับถ้าหากว่ามีวิธีคิดที่แตกต่างออกไปนะครับขอเรียนให้ทราบอีกครั้งว่าคือผมเห็นแต่โจทย์นะผมไม่เห็น choice แล้วก็ที่ผมนำเสนอเนี่ยคือผมนำเสนอด้วยวิธีการคิดของผมนะครับซึ่งคิดว่าคาดว่าคิดว่ามันจะถูกนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ตอนที่อัดอยู่นี้สี่ทุ่มกว่าแล้ว นะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับคนที่แชร์ข้อสอบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีข้อสอบยังไงก็เอามาฝากไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวก็เรามาช่วยกันทำต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ